สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนครับช่องบ่าวทองปากเสกินแซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อ่า
มาบัดนี้พาไปเบิ่ง ทางด่วน
ทางด่วนเนี่ย
มอเตอร์เวย์ m6 คือเก่าพี่น้องค่ามี มีค่ามากก็ต้องมีค่ากลับทุกคน ไปไปเบิ่งพร้อมๆกัน
ฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นหลังคานะฮะกันการ โยนสิ่งที่บ่ดีเนาะลงไปทาง เอ่อเรือนจำของไผ่
อ๋อ
ณช่วงนี้นะพี่น้องนะบ่าวบวกกับบ่าวทองอยู่ที่ทางด่วนลอยฟ้านะฮะ
แมน
มอเตอร์เวย์ m6 นะท่านผู้ชมนะครับช่วงขากลับที่จะมุ่งหน้าไปสระบุรีเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
นี่เลยที่เราเห็นนี่พี่น้องเอ๋ยนะนี่คือหลังคาอุโมงค์ก็ว่าได้โอ้โห
นี่อุโมงค์ โอ้โห
สองฝากฝั่งนะฮะ
พี่น้องเอ้ย
จะมีเฉพาะช่วงที่ผ่านเรือนจำ
พูดนะ
ของไผ่ได้ไง
โอ้เฉพาะเฉพาะมองเดียวนี่เนาะ
นะ แม่จุดเดียวเนี่ยแต่ว่าจุดอื่นบ่มีเด้
โอ้
อาจจะเบิ่งไล่ตาไล่ตาเนี่ยจักหน่อยหลายเติบได้พี่น้องเอ๋ย
แต่ว่ามันก็ แบบ มันก็งามอีกอย่างหนึ่งนะเนี่ย
มันดูตื่นเต้น
แมน
ตื่นเต้นเบิ่งยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เลยพี่น้องเอ๋ย
แมน
ทางด่วนอิหยังมีหลังคาสิวะ
เออ
บ่าวเองก็ที่ว่าได้มีโอกาสมากับบ่าวทองแล้วเก็บภาพบรรยากาศการเดินทางเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
ให้ทางผู้ชมได้เห็นนี่คือ ประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้เป็นขากลับเด้เนาะจัน
แม่นขาครับมื้อวานนี่เฮาเฮามาขาไปไปโคราชมื้อนี้ขาจะกลับไปทางสระบุรีไปกรุงเทพนะพี่น้องเอ๋ย
เออ พูนะโอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้เห็นบ่แม่น้ำทุกคน
ปาด
อันนี้เขื่อน เขื่อนลำตะคองมันบ่
เขื่อนลำตะคองครับท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศ
อ๋อนี่ ขากลับจึงเห็นน้ำทุกคน เห็นแบบ ชัดเจนแจ๋วเลย
แบบชัดเจนตระการตาบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนพี่น้องเอ๋ยเนี่ย
แมน อื้อหือ
เป็นความฝันและความใฝ่ฝันตั้งด้นตั้งหน้า
อื้อหื
ตอนที่ขับรถเลิศผ่านอยู่ถนนหมายเลขสองมิตรภาพ
อ อืม
ช่วงเขื่อนลำตะคองที่มุ่งหน้ามองเลี้ยวไปทางสระบุรีเนาะพี่น้องเนาะเงยหน้าเงยตาขึ้นมาจะเห็นทางด่วนลอยฟ้าที่ยาวสุดสายตาความอลังการด้านล่างกะสิตื่นเต้นอีกแบบหนึ่งเนี่ยพี่น้องเอ๋ยและกับความอลังการด้านบนกะจะถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำกันแต่คือจังเห็นนี่ล่ะพี่น้องเอ๋ยเนาะอ้ายเนาะ
ป๊าดโต แมน แมนแต่ว่าด้านบนสิงามกว่าอยู่ ถนนข้างล่างเพราะว่าข้างล่างมันมันมันบ่ซื่อเพราะว่ามันมีขึ้นมีลงมีคดมีเงี้ยวแต่ตัวนี้นี่มันสิไปเลยมันสิเห็นวิวดีกว่า เพราะว่ามัน
กจากสาสายตาเนี่ย
แมน
สาสายตาเบิ่งจากด้วยตาเปล่ากับสิ่งงามอลังการหลายกว่า หน้าจอโทรทัศน์หรือว่าโทรโทรศัพท์ที่ได้ถ่ายทอดออกมามื้อนี้นะพี่น้อง
แมนแมนแมน แมน
โอ้โห
โอ้โห
อายเลย
เบิ่งเด้อพี่น้อง ติ้วเลยพี่น้องเอ้ย
อ่านี่คือทางด่วนเด้อทุกท่านเลย อ่าตุบปัดตุบปัดตุบปัดตุบพี่น้อง
ป๊าดโธ่
อืม
ลิ้วเลย อื้อฮือ ตรงนี้มันต้องซื้อขนาดพี่น้อง ซื้อซื้อ แต่ว่ามันสิมีขึ้นเนินนะ
จังหวะที่เป็นโค้งๆขึ้นเนินหน่อยเนาะ
แม่น แม่น เบิ่งกันเรื่อยๆยาวๆพี่น้องเอ้ย
นี่คือทางด่วนมอเตอร์เวย์พี่น้องเอ๋ยนะฮะ มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก เนี่ยบ่าวเองก็ถือว่าได้ไปเบิ่งอ่าเพิ่นเขียนก่อนขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะข้อมูลว่าทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก เนี่ยเป็นทางด่วนบางสายบางปะอินโคราชเฮ้ยสายบางปะอินหนองคายว่าซั่นพี่น้องเอ๋ยนะฮะแม่นบ่
อ๋อ บางปะอินหนองคายบ่
แม่นมันจะมีโครงการเด้อ้ายต่อมาหนองคายว่าซั่นทางด่วนแห่งนี้
อ๋อ ป๊าดโถ เบิ่ง อ่า เขื่อนลำตะคองนี่ส่ำกับทะเลทุกคน
เบ้
ปื๊ย
ย ยามค่ำๆ
พู้นๆๆ พู้นเบิ่งบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ทุกคน
อิหยังล่ะอ้าย
ที่ถนนนี่แหละ พู้น พู้น พู้น
ไส
คดๆ งอๆ ๆ ๆ เงี้ยวๆ นี่เห็นบ่
ข้อยเหลียวเบิ่งก่อนนะ
พู้นน่ะพู้นน่ะ
ปาด
เห็นตั้งไกลๆเลย
ต้องมายามกลางคืนเลยอ้าย
แม่น กลางคืนนี่คือ
กลางคืนเพิ่นอาจจะเปิดไฟ
เออ
ตลอดแนวยาวสุดสายถนนแห่งนี้
แม่น
อาจจะเป็นวิวงามๆเป็นวิวดีๆอีกแบบหนึ่ง
อืม
อ๋อ
ป๊าดโถ
นี่คือทางด่วนเด้อไอ้ทองได้มาเห็นแล้ว
เห็นแล้ว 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 เห็นแล้ว
ได้มาเห็นแล้วก็ครั้งแรกและก็ครั้งทำอิฐของเราเนาะ
ครั้งแรก แม่น
ทางด่วนแห่งนี้เพิ่นเปิดใช้ให้บริการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมปีที่แล้วเด้อ้าย
แม่น
สำหรับแม่น่ะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เราก็มากันช่วงวันที่หกเนาะ
แม่นบ่ โอ
กุม้ภาพันธ์นะปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เออ
นะบันทึกไว้ให้พี่น้องได้เห็นนี่คอนกรีตนะคอนกรีต
อันนี้คอนกรีต
อาสาดสายตาลงไปจุดนี้มุมนี้ปะโธ่คือจังอลังการเนี่ย
ป๊าดโถ
ทางด่วนลอยฟ้าเมืองไทย
อลังการ อลังการ สุดยอด
ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ถือว่ารับชมเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะสองคนเฮาอ้ายน้องกลับมาอ่าด้วยการท่องเที่ยวเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
แม่นแม่นแม่น
บางท่านก็คาดหวังว่าเฮาสองคนจะเอาข้อมูลมาให้ท่านผู้ชมอ่าได้รับฟังว่าซั่นก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะเอาความรู้สึกของเราสองคนในการเดินทางให้พี่น้องได้เห็นว่าคนลาวก็บ่เคยเห็นจักเทื่อก็ได้มาเห็นนะเก็บภาพบรรยากาศไว้ให้พี่น้องทางฝั่งลาวได้เห็นนำนะ
แม่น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  เออ
ทางด่วนเมืองไทยความอลังการเป็นจั่งใดอ้าย
มัน โอ๊ย บ่มีความสิอธิบาย เพราะมัน มันทึ่ง
<laughs> อึ้งทึ่งบ่เนี่ย
อึ้งเลย
ตะลึง
ตะลึง อึ้งทึ่งสุดยอด
โอ้ยพู้นน่ะ
อู้ย พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งเห็นน้ำบ่
เห็นน้ำไกลๆพระอาทิตย์ส่องแตะลงไปอะสวยงามสุดสายตาประกายดังทองอ้าย
ป๊าดโถ เหมือนกับทะเลเลยอะ ป๊าดโธ่
เป็นวิวที่บอกไว้เลยว่าขับรถนี่เพลินเลยอ้ายเนาะ
อืม เพลินเลย สุดยอด
อ่า บ่าวโบก็ถือว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้ขึ้นมาเด้อพี่น้องเอ๋ยนะท่านใดที่มีอ่าการเดินทางเนาะ
อา
จากสระบุรีพี่น้องเอ๋ยจะไปทางภาคอีสานของประเทศไทยหรือว่าจะไปโคราชเนาะ
แม่น
ก็อยากให้ลองขึ้นมานะเพิ่นเปิดให้ใช้บริการฟรีเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นยังก่อสร้างยังบ่ทันแล้วเสร็จแต่บอกไว้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนพี่น้องเอ๋ยนะกับการได้มาเห็นวิวสูงๆนะงามอ้ายงาม
บอกว่าคุ้ม สะดวกสบายรวดเร็ว มันสิไวกว่าอยู่ไอ้ข้างล่างเด้ทุกคน
ไม่ควรบ่อ้าย
ไว ไวกว่า เพราะว่าอยู่ข้างล่างสิมีรถติดแหน่จักหน่อย มันสิช้า แต่ตัวนี้นี่ โอ๊ย แบบ วิ่งแบบสวัดเสวยเลยอะ
ก็ถือว่าบ่าวโบก็จะเก็บภาพบรรยากาศของอ่าจุดที่เป็นลอยฟ้าเด้อพี่น้องอ่าในส่วนเขื่อนลำตะคอง
แม่น
ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าบ่าวโบเองถ่ายคลิปวิดีโอยาวไปก็จะเป็นเวลาที่ยืดยาว
แม่น
โอ้ยพี่น้องเอ๋ย
ป๊าดโธ่ อันนี้ก็มีไอ้หม้องจุดหนึ่งเนาะที่ตรงดิ่งเนี่ย ตรงดิ่งเลย
ทางด่วนมอเตอร์เวย์แห่งนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะเพิ่นก็เปิดใช้บริการนะตั้งแต่อ่าวันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะเดือนปีที่แล้วเนาะ
อืม
เป็นการใช้ชั่วคราวพี่น้องเอ๋ยเพิ่นยังเปิดใช้ยังบ่ทันแล้วเสร็จ
อืม
นะก็ถือว่าบ่าวโบจะเก็บภาพบรรยากาศนะฮะช่วงทางลอยฟ้าเขื่อนลำตะคองให้พี่น้องได้เห็นและก็ให้พี่น้องได้สัมผัสนะว่าเป็นจั่งใดนะสองคนเราก็ได้ขึ้นมาแล้ว
แม่น ได้ขึ้นมาแล้ว
เป็นเทื่อแรกแล้วก็เป็นเทื่อทำอิฐของเราสองคน
ถือว่า
น้อยเนาะ
คุ้มค่า คุ้มค่า
คุ้มค่าบ่อ้าย
คุ้มค่าเลย
อา
ได้เห็นกับตา โอ้ มันงาม
งามจั่งใดอ้าย
งามกว่าที่คิดอีกอยู่ข้างบนน่ะ
โอ๊ยตะลึงอึ้งทึ่งเสียว
ตะลึงเลย ทั้งงาม ทั้งสะดวก
ก็
ทั้งบรรยากาศก็ดี
ก็เป็นความจริงเนาะพี่น้องเอ๋ยนะฮะภาพจากสายตาที่เราเหลียวเห็นกับภาพจากถ่ายโทรศัพท์นี่จะต่างกันเดะ
แม่น
ก็ถือว่าอยากจะเชิญชวนเด้อท่านผู้ชมท่านใดที่อ่าเดินทางนะฮะออกทางภาคอีสานเนาะมาจากสระบุรีนะและก็จะมุ่งหน้าไปทางโคราชหรือว่าจะออกไปทางขอนแก่นอุดรหนองคายก็อยากแนะนำให้ขึ้นมาเนาะเพราะว่าวิวมันงามหลายคุ้มค่า
อา คุ้มค่าคุ้มค่า
ได้เห็นนี่ ถือว่าสุดยอดนะฮะ
สุดยอดเลยแหละ
บ่าวโบเองก็ถือว่าได้มาสัมผัสกับบ่าวทองเนาะ
แม่น
ก็ถือว่าตัวเองก็มาในเชิงท่องเที่ยวนะฮะท่านผู้ชมก็อย่าคาดหวังในเรื่องราวของการให้ข้อมูลเพราะว่าตัวเองก็บ่เก่งเนาะบ่เก่งในการเดินทางเพราะว่าอ่าทางด่วนแห่งนี้นะเพิ่นก็อ่าเริ่มต้นจากบางปะอินพู้นเดะอ้าย
อืม โอ้ บางปะอินเลยบ่
ทางแยกต่างระดับบางปะอิน
โอ
ตรงช่วงที่ตัดกับถนนอ่ากาญจนาหมายเลขเก้าฝั่งตะวันออก
้ อ๋อ
นะทางด่วนเส้นนี้ก็คือเป็นทางมอเตอร์เวย์นะ M เอ็ม หก
อา
เป็นทางด่วนอ่าสายบางปะอินหนองคาย
อ๋อ
โอ้โฮ บ่าวโบเองก็ถือว่าจะเก็บภาพบรรยากาศนะฮะของการเดินทางช่วงลอยฟ้าให้พี่น้องได้เห็นเนาะไปจนฮอดทางออกก็แล้วกันพี่น้องให้
แม่นแม่นแม่น
ทางผู้ชมได้เห็นแล้วก็ได้สัมผัสก็ถือว่าเป็นช่วงขากลับนะ ขากลับจากโคราชนะฮะบ่าวโบกับบ่าวทองก็พากันได้มาณจุดนี้ก็ให้พี่น้องได้เห็นนำถือว่าเป็นเรื่องที่ตื่นตาตื่นใจอีก คลิปคลิปหนึ่งของบ่าวโบกับบ่าวทองเนาะ
แม่นแม่นแม่น เพราะว่าคลิปนี้นี่ถ้าถ้าเฮาบ่ได้มาเวียกมางานก็อาจสิบ่ได้ขึ้นได้พี่น้อง
แม่นอ้ายแม่น
อันนี้ก็ ถือว่าโชคดีขนาด ที่ได้มาเวียกมางานก็เลยถือโอกาสนี้บ่าวโบก็พาพาขึ้นพี่น้องถือว่าโชคดีที่สุด ก็ซั่นบ่ได้ขึ้นบ่ได้เห็นบ่ได้เบิ่งเลยทุกคน
อืมนี่แหละคือความอลังการของประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
แม่น
บ่ว่าสิไปทางใด มาทางใด ก็แล้วแต่นะฮะขึ้นเหนือขึ้นกลางออกตกอีสานเนาะพี่น้อง
อ่า
ถนนดี เชื่อมต่อกันได้เบิดได้
แม่น ดีเชื่อมต่อกันทะลุปลอดโปร่งทางใดก็ได้พี่น้อง
เออ
เอาพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละเด้คลิปเล็กๆน้อยๆมาฝากมาตอนสู่พี่สู่น้องเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง
อา
อันนี้ก็เป็นทางด่วน อ่ามอเตอร์เวย์ เอ็ม หก
เอ็ม หก นะ
มาจากโคราชสู่กรุงเทพเนาะพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละ ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อบ้านนี้ซองไอ้น้องเขาก็จะ ลาเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง
สำบายดี
สวัสดีครับ บาย